สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม เช่นเคยครับผมก็จะเป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นใดนั้นก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผม นะครับ เมื่อเช้านะครับไม่ได้ลงคลิปให้นะครับ เจ็บตามากนะครับ ตาปวดมากเลยครับ ไลก็ไม่ไลมาสองวันแล้วเนาะพี่น้อง นะครับ ตาข้างขวาผมยังเจ็บอยู่นะครับ ก็ยังไงก็รบกวนพี่น้องนะครับผมช่วยกันนะครับผมกดติดตามแล้วก็เข้ามาดูในคลิปนะครับผมคลิปมันจะทำระยะสั้นๆนะครับ ก็จะสะดวกในสายตาผมนะพี่น้อง แต่ถ้าผมทำได้ผมก็จะลงให้ครับทั้งในไลฟ์ทั้งในคลิปนี่นะครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูแนวทางเมื่อวานเจ็ดหน่อยเป็นอย่างไรบ้างครับ เจ็ดหน่อยนี้ก็นะครับสถิติก็คือนะครับผม เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี พี สามัคคีพัฒนานะครับเจ็ดหน่อย มาดูครับเมื่อวานผมวางไว้หกแปดเก้า หกมาที่หกเจ็ดพิเศษ บนนะครับ หกหนึ่งพัฒนา บนครับหกมาสองครั้ง แปดครับ แปดมาที่แปดแปดกิจนะครับเฉพาะกิจล่างนะครับ แปดศูนย์ วี พี ล่าง นะครับ แปดมาทั้งหมดสามครั้งครับ เก้าครับ เก้ามาที่เฉพาะกิจเก้าสามบนนะครับ หนึ่งเก้า สามัคคีบน แล้วก็เก้าศูนย์พัฒนาบนครับมา สามครั้งนะครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด เข้าแปดครั้งครับผม สถิติก็นะครับผมเดินมาทั้งหมด หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า วันแล้วนะครับผมนะครับสถิติเดินดีเยี่ยมนะครับสามปีแล้วครับผม นะครับสามปีนะครับปีนี้อีกไม่กี่วันก็ครบสามนะครับ สามปี นะครับ นะครับผม <coughs> นะครับ มาดูครับ เมื่อตัวรูดเข้าไปแปดครั้งแล้วคู่เจาะเป็นไงบ้างครับ คู่เจาะเข้าไปที่แปดแปดครับ เฉพาะกิจนะครับ ครับตัวรูดนี่เข้าทุกตัวนะครับ ตัวเจาะเข้าไปที่แปดแปดนะครับเฉพาะกิจ ล่างครับ เข้าไปที่สามเก้าเฉพาะกิจบนนะครับ เข้าไปที่หกเจ็ดพิเศษ นะครับ พิเศษ เข้าไปสองคู่เจาะนะพี่น้อง สามคู่เจาะสามคู่เจาะกับแปดตัวรูดก็ดีใจพี่น้องด้วยนะครับผม ก็สติก็สถิติก็ตรงนี้ก็ยังครองนะครับผมรักษาสถิติไว้เหมือนเดิมนะครับ เจาะหลุดนะครับ สามวันนะครับนี่ก็จะครบปีนะครับหลุดแค่สามวันนะพี่น้อง ก็ดีใจกับสีพี่น้องด้วยจริงๆนะครับผมที่ติดตาม นะครับ ติดตามช่องเลขราชนะ ครับผม ทีนี้มาดูส่วนของ สามหน่อยครับ สามหน่อยนี้ระบุเจาะจงไปที่นะครับผมไปที่พิเศษปกติ วี พี นะครับผม ผมวางรูดไว้สอง สาม สี่นะสอง สาม สี่ มาดูครับ สองเข้าไปที่ เจ็ดสองปกติบน เจ็ดสองปกติล่างนะครับผม สองมาสองครั้งครับ สามครับ สามไม่มานะครับในสามหน่วย นะครับสามหน่วยสามไม่มา สี่ครับ สี่มาที่นะครับผมเจ็ดสี่นะครับผมเจ็ดสี่พิเศษล่างแล้วก็ สี่ห้านะครับ วี ไอ พี บนนะครับผมสี่มาสองครั้งครับ สายรูดครับผม นะครับ สี่ครั้งในสามหน่วยนะครับสายรูด ดีใจ เอฟ ซี ด้วยครับผม นะครับ ก็สถิติตัวรูดนี้ก็นะครับวางไว้ห้าสิบแปดวันนะครับหลุดแค่วันเดียวนะครับส่วนของสามหน่วย นะครับ ส่วนคู่เจาะนั้นเข้าไปที่คู่เจาะคู่เน้นนะครับเน้นให้ไปที่ห้าสี่ นะครับที่ V นะครับ เข้า วี ไอ พี นะครับ สถิติก็วางไว้ห้าสิบแปดวันก็หลุดไปแค่หกวันนะครับก็เข้ามาแล้วหก เอ่อ ห้าสิบสองวันต่อเนื่องนะพี่น้องนะ ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีเยี่ยมนะครับพี่น้อง นะครับ ยังไงก็นะครับผมให้พี่น้องเข้ามาดูในคลิปนะครับคลิปวิดีโอของผมนะครับผมกดติดตามนะครับ ด้วยนะครับผมมาดูครับ มาดูแนวทางของวันที่ยี่สิบครับ นะต่อไปจะเป็นวันที่ยี่สิบใช่ไหมยี่สิบนะครับยี่สิบธันวาคม นะครับ ยี่สิบธันวานะครับ หกแปดนะครับ เจ็ดหน่อยครับผมวางรูดไว้นะครับ วันนี้ผมวางรูดไว้นะครับเจ็ดหน่อย หนึ่งสามเก้า ครับ ก็เน้นไปที่สามกับเก้านะครับเน้นไปที่สามกับเก้า หาปากกาไม่เจอแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง ขออภัยนะพี่น้องนะ สายตาไม่ค่อยดีนะ สามกับเก้า สำหรับตัวรูดนี้วันนี้ก็จะเดินทางมาเป็นวันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก วันนะครับ นะครับตัวรูด มาดูคู่เจาะครับ คู่เจาะก็จะมีเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม หนึ่งแปด หนึ่งสาม สองสามครับ ตรงนี้ก็นะครับผม จะหลุดนะครับ สามวันนะครับผมพี่น้อง นี่คือสถิติของเขานะพี่น้อง ผมทำให้ทุกวันนะครับสถิติเนี่ย นะครับ เพื่อนะครับผม ให้รู้ที่มาที่ไปและลดกับตานะครับผม นะครับ พอเรามีสถิติเราก็นะครับมั่นใจเพิ่มขึ้นนะ มาดูครับผมคัดให้นะครับหก หกหน่อยนะครับ เจ็ดหน่อยนะครับคัดให้หกคู่ เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งแปด ครับผม เก้าสาม หกคู่ครับผมนี่คือสามหน่อยนะ อ่าเจ็ดหน่อยครับมาดูสามหน่อยครับ พูดผิดพูดถูกนะครับผม สายตามันไม่ดีขึ้นนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะครับ มาดูครับ สามหน่อยนะครับพิปกวีวางรูดไว้หกเจ็ดแปดครับ หกเจ็ดแปดวันนี้ก็จะเดินทางมาเป็นวันที่ ห้าสิบเก้าวันแล้วนะครับผม มาดูคู่เจาะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดแปด หนึ่งหก หกเจ็ด หกแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดครับ นี่คือ สามหน่อยนะครับ ตัวรูดหลุดหนึ่งวันนะครับ เจาะหลุดหก หกวัน นี่ครับผมสายตาเป็นอย่างนี้ครับผมแค่ไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมเริ่มเพี้ยนแล้ว นะครับ ตัวรูดวันนี้เน้นไปที่นะครับผมสามหน่อยตัวรูดเน้นไปที่ หกกับเจ็ดครับ ครับผม สถิติก็ตามนี้นะพี่น้องเข้าดีทุกวันนะครับผมหน่อยนะอย่าพี่น้องนะครับผมที่ติดตามช่องเลขราชนะ ถือว่าหน่อยนี้นะครับผมเป็น signature ของทางช่องนะครับผมนะครับ แต่ไม่ว่าจะแนวทางลาวหรือไทยก็ที่ให้ไว้ก็นะครับสถิติก็เข้า นะครับก็ แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ ขึ้นครับผมนะทั้งไทยทั้งลาวนะครับส่วนหน่อยนี้นะครับผม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงร้อยเลยนะครับผม เอาละครับสำหรับแนวทาง ฮานอยก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ